มาอยู่หลังแนวกั้นนั้นเขาก็กอดแน่นอุปกรณ์เขามีอะไรในมือที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเขารู้ครับว่าทหารเล็งปืนมาที่พวกเขา เขากอดไม้ไผ่แน่นบางคนมีขวดน้ำก็กอดขวดน้ำแน่น บางคนยืนอยู่ใกล้เสาเต็นท์เขาก็กอดเสาเต็นท์แน่น ผมก็ปราศัยแล้วก็พูดจากับเจ้าหน้าที่ทหารหารว่าเจ้าหน้าที่ครับ เห็นใจนะครับ แม้แต่ว่าโฆษก นายสรรเสริญแก้วกำเนิดจะออกมาพูดอย่างไรก็ตาม ว่าในที่ชุมนุมนั้นมีอาวุธร้ายแรงขอให้ท่านดูนะครับว่าเราก็มีแต่ไม้ไผ่เหลาแหลม ที่กอดไว้สำหรับสร้างความอบอุ่นใจให้กับตัวของเขาเอง มีขวดน้ำกอดไว้เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับตัวเขาเอง มีก้อนหินที่กำไว้ในมือเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับตัวเขาเองแต่เมื่อไหร่ที่พี่น้องทหารหารเล็งปืนมาที่ประชาชนโดยที่คุณจะไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียวคุณสามารถลั่นไกและส่งวิถีกระสุนนั้นเข้ามาในร่างของคนเสื้อแดงได้ทุกผู้ทุกนามและสามารถล้มตายได้ทุกคนคุณจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ ผมก็บอกเขาว่านายทหารครับ ท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับอุปกรณ์ที่มีอยู่ในมือนั้น เป็นแค่เครื่องสร้างความอุ่นใจของพี่น้องประชาชนเท่านั้น แต่ไอ้สิ่งที่ท่านกำลังกระทำอยู่นั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องนึกสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องรู้สึกเลยก็คือความละอายต่อบาปและอายครับ มันน่าอายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอายต่อผู้สื่อข่าวต่างชาติคุณอายไหมถ้าคุณไม่อายผมอายครับ เพราะนั่นคือทหารผู้ปกป้องประเทศ นั่นคือชุดลายพรางชุดเครื่องแบบที่เขาเรียกว่าทหารไทยที่เขาเรียกว่ากองทัพไทยที่เขาเรียกว่าบุคคลผู้ปกป้องประเทศไทยแต่วันนี้คุณเอาสิ่งต่างๆที่เตรียมตัวเพื่อปกป้องพื้นที่ประเทศไทยนั้นมาเล็งใส่ประชาชนของตนเองเพราะเพียงแต่ฟังธรรมเนียมปฏิบัติของทหารเพราะฟังแต่เพียงผู้บังคับบัญชาผมต้องถามท่านว่าแล้วตัวท่านในสายตาท่านคุณเห็นคนไทยเป็นยังไง ตัวคุณคุณเห็นคนไทยนั้นเป็นยังไง คุณไม่มีความรู้สึกว่าคนไทยนั้นเป็นเพื่อนของคุณเลยหรือไง ผมพูดอยู่เป็นระยะเวลาเกือบ2 ชั่วโมง ผมก็บอกพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเสื้อต่างสี ไม่เห็นด้วยกับผมก็ไม่เป็นไรครับหากท่านอยากจะด่าอยากจะตำหนิผมก็ไม่เป็นไรครับเชิญด่าเชิญว่าได้เลยครับแต่ณชั่วโมงนี้เพื่อลดความขัดแย้งขอให้ท่านด่าภายในใจไว้ก่อนเพราะไม่อย่างนั้นพี่น้องผมคงยอมไม่ได้เดี๋ยวจะเอาตีนไปกระทืบท่านเข้า เขาก็เงียบ คนกรุงเทพเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาครับมีเบะหน้าบ้างมีสีหน้าไม่ค่อยดีบ้างแต่คนที่อยู่ในชุดยูนิฟอร์มของคนที่เขาอยู่ในเครื่องแบบนะครับที่เป็นเจ้าพนักงานเป็นพนักงานของห้างสรรพสินค้าหรือร้านต่างๆเวลาเขาเดินผ่านทหารบนสะพานลอยเนี่ยเขามองทุกครั้งครับ เขามองว่าทหารกำลังจะทำอะไรกับคนเสื้อแดง พอทหารหาญได้ฟังอย่างนั้นได้เห็นทุกสายตาทุกคู่ซึ่งเป็นประชาชนด้วยกัน แม้แต่คนที่เกลียดเสื้อแดงเขาก็มองว่าทหารเนี่ยน่าจะกระทำผิดในการเล็งปืนมาที่พี่น้องคนเสื้อแดง ปรากฏว่าพูดอยู่2 ชั่วโมงนายทหารประมาณ6 นายที่ยืนบริเวณ สะพานลอยแห่งนั้นลุกขึ้นแล้วก็ตะเบะให้ผมจากนั้นหันหลังแล้วก็ถือปืนหันหลังให้กับเราครับนั่นถือว่าทหารหาญทุกท่าน ยังเห็นแก่ความเป็นมนุษยธรรมอยู่ เช้าวันนั้นต้องขอบคุณครับ และสิ่งเหล่านี้ต้องขอบคุณครับนายแพทย์เหวงโตจิราการ ขอบคุณครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ขอบคุณคุณณัฐวุฒิใสเกลือและประธานวีระมุสิกพงศ์ที่เขาได้หล่อหลอมชัยชนะให้กับเราตั้งแต่ต้นในเรื่องของสันติอหิงสาปราศจากอาวุธอย่างน้อยๆคนเสื้อแดงทนต่อการยั่วยุปลุกปั่นอย่างน้อยๆคนเสื้อแดงมีความอดทนอย่างน้อยๆคนเสื้อแดงไม่ต้องไปคำนึงและมีสติสัมปชัญญะเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นคนไทยของแผ่นดิน ไม่ต้องตอบโต้ฮะ และวันนี้เราก็มองไม่เห็นแล้วว่าการตอบโต้หรือใช้ความรุนแรงนั้นจะมีประโยชน์ยังไง พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่หรือพี่น้องที่อยู่ที่เต็นท์ เวลาเฮลิคอปเตอร์ผ่านมาเวลาทหารเขาบอกว่าจะสลายการชุมนุมเวลาเขาจะขอพื้นที่คืนวันนี้ผมเชื่ออย่างยิ่งครับว่าท่านไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆนั่งค่อยๆเดินบางคนเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวทหารจะมาเหรอเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเหรอแก๊สน้ำตาลงมาแล้วเหรอยังบอกว่าขอเวลาไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วทานข้าวก่อนเดี๋ยวจะกลับมาสู้กันใหม่ แล้วลักษณะของการสู้ไม่ได้สู้ด้วยกำลังนะครับ มายืนอยู่เนี่ยครับแล้วก็แหงนหน้ามองพอแก๊สน้ำตาร่วงลงมาตกลงบนถนนโป๊ะหนึ่งแล้วก็วิ่งถือไปแล้วก็เอาน้ำดับ เป็นอย่างนี้ฮะเพราะที่ผ่านฟ้าผมเห็นมาแล้วครับ ทุกคนพอเห็นเฮลิคอปเตอร์มาทุกคนช่วยกันจ้องครับว่าแก๊สน้ำตามันจะลงมาตรงไหนขออย่างเดียวก็แล้วกันอย่าให้ร่วงใส่หัวตนเองเพราะว่ากลัวเสียชีวิต รัฐบาลเขาไม่ได้สนใจเลยครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นยังไง ระยะที่มันร่วงหล่นลงมานั้นหลักสากลเขาไม่มีแน่นอนฮะตกใส่หัวใครตายแน่ คนเสื้อแดงจึงมีสติครับแหงนหน้ามองลงไปแล้วพอร่วงหล่นลงมาปุ๊บนี่พยายามหยิบกระป๋องนั้นแล้วอุดจมูกวิ่งไปด้วยความเร็วที่สุดขว้างลงในคลองฮะ นี่คือความเก่งกาจในการต่อสู้ของพี่น้องคนเสื้อแดง พี่น้องครับ วันนี้อยากจะบอกกับพี่น้องคนเสื้อแดงว่า ไม่ว่าเวลาไหน ไม่ว่าวันไหน นะครับพี่น้องจดจำภาพนี้ให้ดี เพราะว่าหลายครั้งครับที่ผมขึ้นมาบนเวทีนี้ หลายครั้งที่เดินออกไปมีพี่น้องที่นอนหลับอยู่นะครับแล้วก็ยังเขย่าตีนตกทั้งหลับก็มี ตื่นเช้าเดินสวนกันเขาถามว่าอีทเมื่อคืนได้พูดไหมผมบอกว่าพูดครับกูว่าแล้วว่าไม่ได้ฝันว่ายังไง นะครับขอให้จำภาพบรรยากาศอย่างนี้ไว้ให้ดีครับเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วในประเทศไทยที่คนจะออกมาชุมนุมเรียกร้องเรื่องของประชาธิปไตย หลังจากกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติได้รับมาซึ่งประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากวีรชนผู้กล้าของเราได้สละชีวิตสละเลือดสละเนื้อ หลังจากพวกเราทั้งหมดได้ร่วมกันต้านและขับไล่อำมาตยาธิปไตยให้มันหมดและสิ้นซากออกจากแผ่นดินผมเชื่ออย่างสนิทใจว่าอนาคตลูกหลานเหลนหลนจะไม่กลับมานั่งทนทุกข์ทรมานเพื่อเรียกร้องกับผีหาซาตานอย่างนี้อีกแล้วครับ วันนี้ต้องดูหัวใจครับ เพราะหัวใจคนนั้นเนี่ยมันต้องบริสุทธิ์หัวใจคนต้องรู้จักให้อภัย หัวใจของคนนั้นเรามีความเป็นคนและมีความเป็นมนุษย์เราจะต้องคิดก่อนทำ เราจะต้องมีความรู้สึกว่า